ชีวิตนั้นแทบไม่เคยจะหยุดเพราะดันเกิดมาดวงผุดเลยจำเป็นต้องพุ่งทะยานแต่งเพลงพร้อมทำงานทุกเทศกาล
เฮ้ย เพลงใหม่พี่ยังอีกอย่างเอาอ่ะ
เธอ เธอเพียงผู้เดียว ทำให้ฉันได้พบคำตอบ
ลูกค้า AIS One Two Call ถ้าอยากฟังเพลงได้ยาวๆเหมือนเราแล้วก็ ลองใช้นี่ แพ็กเกจเหมาเหมาเน็ตมาราธอนราคา 1,400 บาท เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ในความเร็วสูงสุด 4 เมก ใช้ได้ยาวนานถึง 6 เดือน ตรวจสอบการใช้งานแพ็กเกจได้ที่แอปพลิเคชัน My AIS สมัครได้เลยเพียงแค่คลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ สมัครเลยไม่ยุ่งยาก เพียงแค่คลิกลิงก์อุ่นใจในด้านล่างคลิปนี้ ก็สามารถสมัครแพ็กเกจได้แล้ว เมื่อเลือกคลิกลิงก์อุ่นใจแล้ว ให้กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจ คลิกกดที่นี่ กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจอีกครั้ง เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ กดใช่เพื่อยืนยัน จากนั้นก็แค่รอ SMS เพื่อยืนยันการสมัคร เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแพ็กเกจได้แล้วล่ะครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ